เราเลยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของกริยาคำสั่งนะครับภาษาหลักจะเรียกว่าฟิลุลอัมรีนะครับ กริยาคำสั่งเนี่ยเราจะใช้ โดยการ ผันนะครับคำกริยาปัจจุบันกาลเนี่ยให้มาเป็น คำกริยาคำสั่งนะครับ คำกริยาคำสั่ง โดย วิธีการก็คือคำนิยามก่อนนะคำนิยาม คือ คำ ที่บ่งบอกถึง การ กระทำ ที่จะ เกิด ขึ้น หลัง จากการ พูด สั่ง ใช้นะครับเห็นไหมครับ คำกริยาเนี่ยก็คือ มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เรา เราพูดคำสั่งมาแล้วนะครับมันก็จะ ดำเนินการนะครับตามที่เราพูดสั่งออกไป นะครับถ้าตัวเล็กเกินไปบอกได้นะเดี๋ยวคุณจะขยายใหญ่ให้ นะครับ มาดูวิธีการผันก่อนนะครับ การสร้างคำนะครับ กริยาคำสั่ง ครับก็คือ ให้เราเลือกคำกริยาปัจจุบันกาลมานะเหมือนเอาลองใครสามารถยกตัวอย่างมาให้คุณได้บ้างกริยาคำสั่งกริยาฟิลุลมุดอริอะนะครับ สักคำหนึ่ง มันคำว่ากำลังไปอ่ะว่าไงนะเขากำลังไป อ่ะใครบอกได้บ้างเขากำลังไปว่าไง เดี๋ยวให้หนึ่งคะแนน เขากำลังไป มีไหม ไหนมีใครตอบได้บ้างเขากำลังไปภาษาอาหรับว่าไงนะ ไม่มีเดี๋ยวครูบอกเองเฉลยแล้วกันนะก็คือคำว่า ยัสฮาบูนะครับ ยัส ฮาบู นะครับคือคำกริยา ปัจจุบันกาลนะอย่างที่บอกนะตัวยานำหน้า ยานำหน้าก็คือ เขานะที่บอกไปแล้ว ยัสฮาบูเขากำลังไป แต่จากนั้นวิธีการสร้างคือพอเราเอาคำนี้มาปุ๊บใช่ไหมครับ ให้เราเปลี่ยนตัวอักษรแรก นะครับ ให้กลายเป็น อาลิฟครับ อ่า ให้เราเปลี่ยนสระตัวท้ายจากดัมมะให้กลายเป็น สุกูนนะครับเสร็จแล้วทีนี้เราดูตัวอักษรที่สามนะครับ อ่าให้ดูตัวอักษรตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าเป็นสระ ฟัตฮะเนี่ยนะครับ สระตัวแรกก็จะกลายเป็น กัสรอนะครับอิสฮับ อ่านะครับ มาดูคำอื่นดูนะครับ สมมติครูให้คำว่า ยักตูบูนะครับกาตาบายักตูบู ยัก ยักตูบู นะครับเหมือนเดิมครับวิธีการ นะครับให้เราเปลี่ยนวาแรกครับยาเนี่ยกลายเป็นอาลิฟนะครับสระสุดท้ายจากดอมมะให้กลายเป็น อ่า ซูคูนนะครับ ดูตัวตรงนี้นะครับ ดูตัวอักษรที่สามนะครับ ถ้าเป็นสระดัมมะ นะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น ดัมมะด้วยนะครับจะกลายเป็นอุกตุบนะครับ นะครับ โอเคนะครับต่อไปอันสุดท้ายนะครับ คำว่ายัดรู ดอรบายัดรีบูนะครับ ยัด แปลว่าจงตีเอ่อแปลว่ากำลังตีนะครับ ยัดรีบู แปลว่าเขากำลังตีนะครับวิธีการเหมือนเดิม นะครับเปลี่ยนอักษรแรกกลายเป็นอาลิฟ เปลี่ยนสระท้ายจากดัมมะกลายเป็นสุกูน ตรวจสอบ ตัวอักษรตรงกลาง ถ้าเป็นสระกัสเราะห์ ตัวแรกก็เป็นกัสเราะห์เหมือนกัน นะครับ นี่นะครับ แล้วเราจะไม่ง่ายเลยนะครับ คือ ตัวอาลิฟข้างหน้าเนี่ยครับเป็นกัสเราะห์ทั้งหมดนะครับ ยกเว้น ถ้าเป็นดอมมะ อยู่ตรงกลางนะครับ อักษรตัวแรกจะกลายเป็น ดอมมะเช่นเดียวกันนะครับ นั่นคือวิธีการจำให้แบบง่ายๆนะครับ ให้เราจำง่ายๆแบบนี้นะครับ ถ้าตัวแรก นะครับ เป็น อะไรก็แล้วแต่นะครับตัวตรงกลางเนี่ยครับเราจะตรงกลางเป็นหลักนะครับถ้าตัวตรงกลางเนี่ยเป็นดอมมะนะครับตัวแรกจะกลายเป็นดอมมะ อื่นจากนั้นเนี่ยก็เป็นกัสซอทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับเราจำตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ว่าเป็นดอมมะอันเดียวที่เหลือเป็นกัสซอหมด นะครับนี่คือวิธีสร้าง นะครับซึ่งวิธีการสังเกตก็คืออยู่ในนี้แหละนะครับ ฉะนั้นเราก็สังเกต อ่านะครับ คือให้เราดูสระท้ายนะครับ กับตัวแรกนะครับ ให้ดู อักษรตัวแรก และสระท้าย ต้องเป็นอลิฟนะครับ ต้องเป็นอาลิฟนะครับ และสระท้ายเป็นสุกูล ตัวแรกต้องเป็นอาลิฟนะครับ สระท้าย สระท้ายเป็นสุกูล นี่คือหลักๆนะครับ โอเค นี่คือกริยาคำสั่งนะครับ ทีนี้นะครับ การแปลความหมายก็จะมีคำว่าจงเพื่อมานะครับ จงไปนะครับ อันนี้ก็จงอะไรครับ จงเขียนนะครับ อันนี้ก็จงอะไรครับ จงตีนะครับนะครับ ความหมายจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับนี่นะครับก็คือประมาณนี้นะครับฟิลุลอัมรีคำสั่งครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ มีใครมีคำถามบ้าง